อำเภอไชโยจัดพิธีปิดโครงการพลังแผ่นดินเทิดไท้องค์ราชันประจำปี 2555 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 29 มีนาคม 2555 เวลา 10:30 น.นายสำราญ ตันเรืองศรี ปลัดจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในพิธีปิดโครงการพลังแผ่นดินเทิดไท้องค์ราชัน ประจำปีพุทธศักราช 2555 รุ่นที่ 1 ณ วัดละมุดสุทธิยาราม อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง เนื่องจากปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความสงบสุขของสังคม และความมั่นคงของประเทศชาติ ซึ่งยุทธศาสตร์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้ให้ความสำคัญกับการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ให้มีการนำผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด เข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพให้มากที่สุด ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอไชโย จึงได้ดำเนินการตามแนวทาง 1 อำเภอ 1 ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยกำหนดเป้าหมายในการดำเนินงานจำนวน 100 คน สำหรับโครงการพลังแผ่นดินเทิดไท้องค์ราชัน ประจำปีพุทธศักราช 2555 รุ่นที่ 1 ในครั้งนี้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 29 มีนาคม 2555 รวม 9 วัน มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 40 คน ได้ทำการฝึกอบรมและปรับทัศนคติของผู้เสพ ให้เห็นถึงโทษ พิษภัยของยาเสพติด รวมทั้งเรียนรู้วิธีการจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกในการอยากใช้ยาเสพติด เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ และไม่หวนกลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือกระทำความผิดอื่นใดซ้ำอีก ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นอย่างดี